พาผู้ไปรัวลิ้น
พาผู้ไปรัวลิ้น ชอบโดนเพื่อนแกล้งด้วยแบบว่าแกล้งเล่นๆแต่ไม่ได้บูลลี่แค่แกล้งแบบ
ยุ่นน่ะได้โดนเพื่อนแกล้งคุณตัวเบลอเธอ
ใช่ โอ้โหตัวเด็กตัวเล็กนิดเดียวเองครับ
ตัวเล็กแล้วมันสูงได้ยังไงยุ่น
เออ
น่าจะมาสู่เขาตอนเล่นบาสนะครับช่วง
อืม
อ๋อ
ประมาณม หกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
พี่ก้องเล่นบาสเป็นไหม
ไม่เคยเล่นเล่นนักเล่นนักบาส
<laughs> นี่ โดนนักบาสชูด
โทษนะนี่มีผัวมาเยอะมากไม่เคยมีผัวเป็นนักบาสเลยยุ่น
เหรอครับ
จริงเหรอ
เออ
เงินไม่ถึงหรือเปล่า
ว้า ว้า ว้าอาหารญี่ปุ่นหลักๆเลยครับที่ชอบ
อ๋
โอ้อย่างนี้ต้อง
นะ
อ
ชอบสาวญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าวะ
อ๋อไม่ไม่แค่อาหารญี่ปุ่นครับ
ทางซ้ายคุณนั่นหน้าหน้าหน้าเขาเหมือนฮิเดโกะอยู่นะ
เออเออเออ อันนี้นะ
เอ้ย
เห็นไหม
อีไต
<laughs> มีเอ็มวีจำลองให้เล่น
action อะไรเงี้ย
เดินฝ่าฝนตก
<laughs> นี่ต้องหันไปมองทางนู้นนะแล้วเดี๋ยว
ร้องไห้
ครับ
เอ็ม วี กล้องจะจับพอดีอ่ะมองแล้วเราทำหน้านะ
อ่าฮะ
อืม
ตามดนตรีเลยนะ
ครับ
ดื้อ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 
ไม่ใช่
ชอบแล้วผมชอบอย่างหนึ่งพอโตขึ้นมาแล้วชอบเลยชอบคนบริหารเสน่ห์เก่ง
อ่
อ๋อ
อ่า
า
ไม่เกี่ยวกับหน้าตาละอันนี้
เออ
ผมว่าการบริหารเสน่ห์เนี่ยผมว่า
พี่ก้องเริ่มมีความหวังแล้วพี่ก้องเริ่มมีความหวังแล้ว
มันเป็นมันเป็นเรื่องจิต มันเป็นมันเป็นเรื่องจิต
ไม่ได้ว่า
พี่ก้องเริ่มมีความหวังแล้ว
เป็นมันเป็นเรื่องจิต